อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม ร็อบบิศเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครูขอแนะนำชื่อครูรอบนะครับครูชื่อครูดานมะฮัมหมัดนะครับครูจะทำการนะครับสอนวิชาของครูนะครับที่เราเจอกันเป็นประจำนะครับนั่นก็คือวิชาอะกีดะห์เป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอัลอิสลามนั่นเอง เราย้อนก่อนนะครับว่า วันนั้นเราเรียนเกี่ยวกับ ประเภทของเตาฮีดแล้วนะครับเตาฮีดย้อนนะครับว่าเตาฮีดแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน หนึ่งเขาเรียกว่าเตาฮีดรูบูบิยะห์เตาฮีดรูบูบิยะห์นะครับ สองเตาฮีดอูลูฮิยะห์ สามเขาเรียกว่าเตาฮีดอัสมาวัสซิฟาต นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับเรามาอ่านดูอากันก่อนนะครับเดี๋ยวครูก็จะอธิบายนะครับให้กระจ่างเลยนะครับว่าเตาฮีด นะครับความหมายเตาฮีดอัสมาแปลว่าอะไรนะครับก่อนอื่น เรามาอ่านดูอากันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้การงานของเรานั้น มีความสิริมงคลนั่นเอง ยกมือขอดุอานะครับดุอาก่อนเข้าเรียนนะครับ ยกมือขอดุอานะครับอ่านตามครูนะครับอัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมาตะกะ วังชุดอะลัยนา มิลคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุดอะลัยนา มิลคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน นะครับอ่ะเรามา เข้าเรื่องกันนะครับย้ำนะครับว่า นักเรียนจะทำอะไรนะครับให้เราอ่านดูอาก่อนเพื่อที่จะ การงานของเราที่ทำไปเนี่ยจะมีความสิริมงคลความบรอกัตนั่นเอง อย่างน้อยนะครับ ให้อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก่อนที่นักเรียนจะทำอะไรเพราะท่านนบีบอกว่าการงานที่จะมีความบรอกัตด้วยการเริ่มกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องเตาฮีดอัสมา ผู้เกินไปนะครับ เอ่อต้นเรื่องว่าเตาฮีดนั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันหนึ่งเขาเรียกว่าเตาฮีดรูบูบิยะห์ เตาฮีดรูบูบิยะห์ก็คือการที่อัลลอฮ์สร้างโลกนี้ปกครองโลกนี้อัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ให้ริสกีเขาเรียกว่าเตาฮีดรูบูบิยะห์ ว่าหลักฐานของเตาฮีดรูบูบิยะห์นั่นก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งหมดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแห่ง เป็นผู้ที่ปกครองแห่งสากลโลก นี่คือเตาฮีดรูบูบิยะห์อีกรอบนะครับเตาฮีดรูบูบิยะห์ก็คือการที่อัลลอฮ์สร้างโลกนี้ปกครองโลกนี้อัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ให้เป็น เขาเรียกว่าเตาฮีดรูบูบิยะห์หลักฐานก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะครับการสรรเสริญทั้งหมดนั้น นะครับเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์นะครับเป็นพระเจ้า นะครับปกครองแห่งสากลโลกนั่นเอง อ้าวต่อไปสองเขาเรียกว่า เตาฮีดอูลูฮิยะห์ เตาฮีดอูลูฮิยะห์ นั่นก็คือ เราต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น เช่นละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ ถือศีลอดก็เพื่ออัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น และเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นเขาเรียกว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์จำไว้นะครับว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์นั่นก็คือการที่เรานั้นต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการบวชการประกอบพิธีฮัจญ์ เพื่ออัลลอฮ์องค์เดียว จะต้องไม่เอาอะไรมาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์และเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ตาลาเพียง องค์เดียวเท่านั้นเขาเรียกว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์ หลักฐานของเตาฮีดอูลูฮิยะห์นั่นก็คืออะไรครับในสุเราะห์ฟาติฮะห์เหมือนกันอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่เราขอความช่วยเหลือและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความ อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้นนะครับที่เราทำการนมัสการกราบไหว้และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความสงเคราะห์ จะไว้นะครับหลักฐานของเตาฮีดอูลูฮิยะห์ก็คืออียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน นะครับเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราทำการกราบไหว้และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความ สงเคราะห์ ขอความช่วยเหลือนั่นเอง เตาฮีด อูลูฮิยะห์เนี่ย นะครับ มัน จะพูดเกี่ยวกับอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพียงองค์เดียวเท่านั้น จะไม่อิบาดะห์ต่อใครไม่หุ้นส่วนต่อใครและเรานั้นเป็นบ่าวต่ออัลลอฮ์ สามเขาเรียกว่า เตาฮีด อัสมา วัสซิฟาตสามนะครับนักเรียนเราก็เรียนเรียนกันคือเตาฮีด อัสมาวัสซิฟาตแต่วันนี้ครูแยกนะครับคำว่าเตาฮีดอัสมา อ้าวเรามาเข้าทำความเข้าใจก่อนนะครับเตาฮีดอัสมาเดี๋ยว สัปดาห์หน้าต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเตาฮีดวัสซิฟาตวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเตาฮีดอัสมาก่อน นะครับเตาฮีดอัสมานะครับเอามาเรียนเกี่ยวกับเตาฮีดอัสมานะครับ เตาฮีดอัสมาคืออะไรครับ หนึ่งการศรัทธาว่าอัลลอฮ์มีพระนามที่สวยงามเก้าสิบเก้าพระนาม เตาฮีดอัสมะแล้วคือเราต้องศรัทธานะครับว่าอัลลอฮ์มีนามที่สวยงามเก้าสิบเก้าพระนามนะครับนาม ของอัลลอฮ์ที่เรารู้กัน นะครับในเมื่อเราเปิดอัลกุรอานเล่มใหญ่เนี่ยนั้นจะมีเส้นแดงๆไว้เนี่ยเรียกพระนามของอัลลอฮ์มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าพระนามนั่นเอง นะครับ ต่อไป นะครับสองพระนามของอัลลอฮ์เนี่ย ถูกกล่าวในอัลกุรอานและหะดีษพระนามของอัลลอฮ์ที่ถูกกล่าว ในอัลกุรอานและหะดีษ ที่นักเรียนนะครับร้องเป็นนะซีดกันบางคนเคยร้องนะครับครูขอเกริ่นนิดนึงครับที่ เริ่มต้นว่านัสอาลูกะยาอัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวัรเราะห์มานุรเราะฮีมจนกระทั่งถึงเก้าสิบเก้าพระนามนั่นแหละก็เรียกว่าพระนามของอัลลอฮ์ถูกกล่าวในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สามนะครับ พระนามของอัลลอฮ์ไม่สามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงได้ไม่มีใครที่ จะเปลี่ยนแปลงพระนามของอัลลอฮ์ได้นะครับพระนามของอัลลอฮ์มีเก้าสิบเก้าพระนามใครจะมาเปลี่ยนแปลงเป็นหนึ่งร้อย สองร้อยไม่ได้ นะครับเช่นและนามของอัลลอฮ์นะครับเช่นอัลลอฮ์มานจะไปเปลี่ยนอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นี่ก็คือความหมายของเตาฮีดอัสมา เตาฮีดอัสมาเรามาทวนใหม่นะครับเตาฮีดอัสมาก็คือเราต้องศรัทธาต่อนาม พระนามที่สวยงามเก้าสิบเก้าพระนามของอัลลอฮ์ที่เราเรียกกันก็คือ อัลอัสมาอุลฮุสนานั่นเอง นะครับ สองพระนามของอัลลอฮ์ถูกกล่าวในอัลกุรอานและอัลฮะดีษนะครับสามพระนามของอัลลอฮ์ไม่มีใครสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงได้มีหะดีษของท่านนบีนะครับว่าใครก็ตาม นะครับที่สามารถในการที่จะท่องพระนามของอัลลอฮ์เก้าสิบเก้าพระนามได้อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะตอบแทนสวนสวรรค์ให้กับเขานั่นเองนี่ก็คือความหมายของเตาฮีดอัสมานั่นเองวันนี้คุณมีรูปนะครับเกี่ยวกับนามชื่อของอัลลอฮ์เก้าสิบเก้าพระนามให้นักเรียนดูนะครับ นี่นะครับ นี่เก้าสิบเก้าพระนามนะครับมันไม่ชัดนะครับนักเรียนไปดูในอัลกุรอานหน้าแรกได้จะมี เส้นแดงๆนะครับอัลรอฮ์มานอัลรอฮีอัลมาลิกุลกุดูสุสสลามนะครับมีอัลมุมินุล นะครับ อัลอาซีซุลญับบารอัลมุตะกับบิรุลคอลิกุลบานี่นะครับในที่นักเรียนดูกันนี้ก็คือนามชื่อของอัลลอฮ์เก้าสิบเก้าพระนามนั่นเองนะครับนี่ก็คือนามชื่อของอัลลอฮ์เก้าสิบเก้าพระนามเป็นส่วนหนึ่งจากเตาฮีดอัสมะนั่นเอง ไว้นะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่าหลักฐานเตาฮีดอัสมะ อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า นะครับหลักฐาน ว่าไง วะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนา สำหรับอัลลอฮ์นั้นมีนามชื่อที่สวยงามนี่ก็คือหลักฐานของเตาฮีดอัสมะ นะครับก็คือวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนา สำหรับอัลลอฮ์มีนามชื่อที่สวยงามนะครับทุกเตาฮีดมีหลักฐานหมดนะครับเตาฮีดรุบูบิยะห์หลักฐานก็คือ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน หลักฐานเตาฮีดอูลูฮิยะห์หลักฐานก็คือ อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนนะครับหลักฐานเตาฮีดอัสมาก็คือวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเรามาเรียนเกี่ยวกับเตาฮีดวัสซิฟาตกันนะครับก่อนจบนะครับวันนี้มีเพลงนะซีดให้กับนักเรียนนะครับ ครูเคยสอนแล้วนะครับเอามาร้องกันนะครับ เกี่ยวกับการเพลงการระลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร นะครับไปหัดร้องกันนะครับเพลงนี้เป็นการระลึกถึงอัลลอฮ์นักเรียนร้องเรียนก็ได้ผลบุญนะครับเพราะเป็นการระลึกถึงอัลลอฮ์นะครับได้ผลบุญจากอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ตอบแทนอย่างแน่นอนนะครับอ้าวก่อนจบนะครับอย่าลืมอ่านดูอานะครับตอนนี้ครับมีโรคระบาดเนี่ยนะครับประเทศไทยเราเนี่ย มีวันหนึ่งนะครับผู้ที่มีการติดเชื้อโควิดเนี่ยเกือบประมาณ สองหมื่น คนและเราขอดุอาให้พ้นจากตัวเรานะครับอ่านต้องเรียนยกมือขอดุอานะครับและอ่านตามครูนะครับ อัลลอฮุมมะอินนี อาอูซุบิกะ มินัลบารอซี วัลจุนูนี วัลยุซามิ วะมินซัยยิอิลอัสกอมี อัลลอฮุมมะอินนี อาอูซุบิกะ มินัลบารอซี วัลจุนูนี วัลยุซามิ วะมินซัยยิอิลอัสกอมีโดยมีภาษาเป็นเป็นแปลภาษาเป็นภาษาไทยว่า โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากโรคด่างขาวบารอสแปลว่าโรคด่างขาว วันยูนูนี่ก็คือโรคแห่งการวิกลจริตนะครับวันยูซามโรคเรื้อนหรือว่ามิซัยอัสกอมนะครับ เกี่ยวกับความเจ็บปวดที่เลวร้ายทั้งหลายนะครับอ่านดูอานะครับ ก็ ครูอยากให้นักเรียนนะครับอ่านดูอาตนนี้นะครับให้รอดพ้นจาก สิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับพวกเรานะครับเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรานะครับให้โลกนี้ผ่านพ้นจากตัวเรานะครับและพี่น้องมุสลิมของเราทุกๆคนนะครับ ก็ให้นักเรียนป้องกันให้ดีนะครับ ล้างมือบ่อยๆ นะครับ ถ้าเกิดว่า หลีกเลี่ยงนะครับไปสถานที่แออัดนะครับให้นักเรียนอยู่ที่บ้านดีที่สุดนะครับก็ครูขอจบไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเรามาต่อกันนะครับเกี่ยวกับเตาฮีดวัสซิฟาตนะครับครูจบไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์